ก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาว่าไงเดีย รีวิว line Ranger กันนะครับผม ซึ่งก็ได้อัพ patch ใหม่มา เรียบร้อยแล้วนะครับ อัพไปเมื่อวานหรือเมื่อวานก่อนไม่แน่ใจนะครับ ก็มี Ranger ใหม่มาแล้วก็ด่านใหม่มา อันนี้ผมก็เล่นเมื่อวานเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม Ranger มีแต่ระดับ 5 ดาวถึง 7 ดาวหมดเลย ผมว่าคุ้มมากนะ คุ้มมาก ถ้าใครได้ 8 ดาวนี่ 7 ดาวนี่ยิ่งดีเลย นะครับผมก็ได้มาแค่ 5 ตัว 6 ตัวนะครับ คือตัวนี้ กับตัวนี้ กับตัวนี้ 5 ดาวมานะครับ แล้วก็ตัวบาวอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก อ่านภาษาอังกฤษออกก็ใช้ภาษาอังกฤษ นี่ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้มานะครับ นี่ก็ คงตัวนี้ก็คงจะรู้กันดีนะฮะว่าเชิญเรา 60 คน ดู ซึ่งมันก็อัพ โอ้มา โอ้นานไม่นานนะผมก็เล่นถึงเวล34แล้ว ไปดูกัน มีอะไรกันบ้าง มีอะไรกันบ้าง ก็ในเรื่องของด่านไม่เปลี่ยนแน่ ถ้าอัพครั้งยิ่งใหญ่นี่ด่านไม่เปลี่ยนแน่นอน ดูเสียงใหญ่ไปเพราะเป็นไข้นะ <coughs> นะครับ นี่ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร เนี่ยปุ๊บไป มันให้หา ไอ้พวกเนี้ยไอ้เนี้ย ไอ้เนี้ย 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 เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยให้หาพวกเนี้ย วันหนึ่งเล่นวันหนึ่งเล่น แต่เล่นทีละสองเขาเรียกสองอะไร สองคนนก สองคนนกนะเนี่ย เล่นทีละสองคนนก เดี๋ยวจะดูวันว่าไอ้พวกที่หาเศษอะไรหาพวกของมันทำอะไรได้นะครับ ซึ่งมันก็ไป ตอนนี้แหละ นี่นะครับ ซึ่งก็ทำอย่างนี้ได้ นี่เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ ไหนล่ะ นี่ นี่ เพื่อนอะไรไม่รู้ ยังไม่รู้ นี่เห็นไหม ซึ่งวัตถุดิบ ที่เราจะหาก็หามาจากด่านเมื่อกี้นั่นแหละ นี่ตัวอย่างแสดงว่าถ้าเราอัพแล้วมันจะเป็นตัวอะไร เห็นไหมมันจะเป็น2ดาวนี่ เป็นตัว อะไรล่ะ เจ้าป่าไม่รู้ มา ขอข้อดีของมันนะ ไปแค่นี้ เดี๋ยว แค่นี้ครับผม เราก็ ลองไปดูว่าด่านมันจะโหดขนาดไหน เอ้ย นะครับผม ผมก็เล่นเมื่อวานนี้ นี่คือรีวิวแบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าจะมารีวิวแบบตัวเต็มเลยนะครับผม วันนี้ก็บายครับ